เฮ้ยสวัสดีเพื่อนๆมาพบกับผมกันด้วยดิซึมในเกม CHKN นะครับผมนะวันนี้ก็เป็นเกม Survival อีกแล้วนะครับนะโอ้โหเป็นเจ้าพ่อ Survival มากนะครับ <laughs> รู้สึกจะเล่นแต่เกม Survival นะครับโอเคเราจะไปเล่นกันเลยนะครับว่าเป็นเกมยังไงนะครับเกิดมาก็มีเป็นหนูน้อยหมวกแดง <laughs> ดูเขาสร้างตัวละครคือแบบ มึงขี้เกียจสร้างหรือเปล่าถามจริง <laughs> ไม่ใช่นะครับแหมเขาสร้างออกมาให้มันแบบน่ารักคิคุอโนเนะไงครับผมโอเคก่อนอื่นเลยนะฮะกองทัพต้องเดินด้วยท้องเท่านั้นครับผมดังนั้นเราต้องเก็บของกินก่อนเลยนะครับนี่ระบบการบังคับมันก็ง่ายนิดเดียวนะครับเพียงแค่ท่านกด E นะครับก็จะเป็น interact กับสิ่งต่างๆนะครับนะสามารถจะกดได้เลยว้าว นี่มันไข่อะไรเนี่ยนี่ไงหวดเลยครับเจออะไรหวดหมดนะครับ นี่มันเป็นไข่นกนะฮะ โอ้แสดงว่านกตัวนี้นี่ยังโตไม่เต็มที่นะครับเนี่ยมันเลยมีแค่ขนกับปีก แค่นี้เองนะครับมันยังอยู่ในไข่อยู่ไงแสดงว่ากำลังจะแตกนะฮะอุ้ยเจอไข่ฟองละไข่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  หวดไข่ หวดไข่ หวดไข่โอ้ยชอบตีจังเลยไข่เอามีขาอยู่หนึ่งอันนะครับไปดูดีกว่าครับโอ้โห นี่มันเป็นตัวประหลาดชนิดไหนเนี่ยนี่มันไม่ใช่ไก่มันเป็นตัวอะไรขาเดียว ไก่บ้าเลยขาเดียว โอ้ยมันไม่ใช่ไก่อืมหวดไปดิหวดไปดิมึงไม่ใช่ไก่อ้าอ้าอ้าอุ้ยกัดกัดไก่กัด อย่าอย่ากัดอย่ากัดกูกัดกูทำไมโอ้โหโดนมันโดนมันเล็มไปเยอะเลยครับโอ้โหดูพอตาย <laughs> ชิ้นส่วนนี้หลุดหมดเลยโอ้โห ไก่นี้ไม่ก็โหดเหมือนกันนะเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆนะครับแล้วเราจะทำยังไงให้เลือดเราขึ้นเราจะต้องกินให้อิ่มไม่ใช่ไม่ได้แต่ปลากินดิครับยำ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  ยำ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  มึงมีปากที่ไหนกินถามจริง มันไม่มีปาก <laughs> กินได้ไง <laughs> มึงเอาปากที่ไหนกินมาเนี่ยเดี๋ยวเราทำการตัดไม้ดีกว่าครับนี่ไงแบบฉบับแบบฉบับเกม Survival ต้องตัดไม้ทุกเกมย่อมต้องตัดไม้ เอาอะไรทุบดีอะเอาเอาขนไก่ทุบได้ไหมเฮ้ย ไม่ไม่ได้จะสร้างอะไรเลยไม่ใช่โอเคสำหรับเกมนี้นะครับมันสามารถที่จะมีระบบในการสร้างสัตว์เลี้ยงของตัวเองได้นะครับเราสามารถที่จะแอดเข้าไปได้นะครับว่าจะเอาปากอะไรไว้ตรงไหนนะครับเอาขาอะไรไว้ตรงไหนนะครับแต่ตอนนี้น่าจะยังสร้างไม่ได้นะครับผมเพราะว่าเรายังไม่ได้จับสัตว์นะครับ น่าจะต้องแบบจับสัตว์ให้อาหารสัตว์ก่อนนะเราถึงจะสร้างสัตว์เลี้ยงเป็นของตัวเองได้ นะครับผมโอเคเดี๋ยวดูซิของในตัวตอนนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับเดี๋ยวเราทำการตีต้นกระบองเพชรก็ได้นะฮะนี่ไง นี่ไง นี่ไงดีมากครับผมต้นกระบองเพชรเป็นของเราแล้ว นะครับออกมาเป็นบล็อกเลยนะครับเป็น Minecraft อีกแล้วนะครับท่านนะมาเลยโอเคได้บล็อกกระบองเพชรมาแล้วเราก็ต้องเอาบล็อกกระบองเพชรเนี่ยนะครับไปตีต้นไม้ครับผมมันน่าจะแข็งแกร่งกว่าไม้ปากเข้าไป ปากเข้าไป ปากปาก ยังยังไม่ล้มยังแข็งไปไหนแข็งไปไหนต้นไม้แข็งเหรอเป็นไงล่ะครับ ร่วงมาหมดนะต้นไม้ เรียบร้อยเราก็ได้มาแล้วครับต้นไม้ของเรา อ่าได้เถาวัลย์มาด้วยครับผมสำหรับระบบการ craft ก็ง่ายนิดเดียวนะครับเราสามารถจะกด I นั่นเองนะครับปุ๊บแล้วเราก็จะสามารถ craft ได้เป็นของหลายๆอย่างกันเลยทีเดียวตอนนี้สามารถจะ craft เตียงได้แล้วนะครับจะต้องมี body chicken ทั้งหมดแปดอันนะครับก็คล้ายๆกับขนแกะใน Minecraft นั่นเองนะครับแล้วก็มีไม้ทั้งหมดแปดอันนะครับไม้ล็อกนะครับ โอเคเราก็ต้อง craft มาเป็นล็อกนะครับระบบการ craft ก็ง่ายนิดเดียวฮะเพียงแค่ท่านคลิกเท่านั้นนะฮะ เราก็จะได้ออกมานะครับหรือกด shift ค้างไว้เราก็จะได้ออกมาทั้งหมดเลยครับผม นะเป็นการ craft ทั้งหมดนั่นเอง นะครับว้าวตอนนี้ผมสามารถสร้าง workbench ได้แล้วนะครับเป็นโต๊ะ craft นั่นเองซึ่งตอนนี้ยังไม่รู้จะวางไว้ตรงไหนฮะยังฮะเราต้องหาทำเลสร้างบ้านก่อนตอนนี้ ไปวิ่งไปหาบ้านกันเลยคือเราต้องระวังสัตว์ให้ดีด้วยครับสัตว์มันไม่ใช่แต่แบบว่าน่ารักเหมือนไก่เมื่อกี้ทุกตัวนะครับดูครับตัวนี้มันคือตัวอะไรครับดูหน้ามันสิครับมันเป็นไก่ที่ผสมกับตัวอะไรก็ไม่รู้ครับผมเนี่ยเราสามารถจะสร้างสัตว์เลี้ยงของเราให้กลายเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องให้อาหารมันก่อนนะมันถึงจะเชื่องนะครับแล้วก็มีสัญลักษณ์นะครับรูปไก่ขึ้นมานะแต่ตอนนี้เราอย่าพึ่งเลยครับเราต้องหาทำเลสร้างบ้านของเราก่อนเราไปอยู่ตรงไหนดีนะนะครับแต่เราก็อย่าไปใกล้สัตว์เยอะนะครับเพราะว่าสัตว์มันทำร้ายเราได้นะครับอย่างเช่นตัวนี้ครับมันคือยีราฟอะไรก็ไม่รู้ครับผม หน้าตานี่พิลึกพิลั่นมากยีราฟบ้าอะไรตัวเป็นจองงองจะแงงนะครับ <laughs> ดูท่าเดินมัน คือเหมือนตัวอะไรก็ไม่รู้ไม่เหมือนยีราฟเลยหุยมีหมาด้วย อยู่แถวนี้ดีกว่าเนาะอยู่กลางกลางเกาะดีกว่าครับแต่อย่าไปใกล้หมามากครับหมามันอาจจะกัดเราได้ครับอุ๊ยมีหมาใหญ่ โหอันตรายมากครับ หมาอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดครับ ผมว่าไม่ค่อยปลอดภัยอะครับผมว่าอยู่อยู่แถวแถวทะเลทรายดีดีกว่าเนาะเนี่ยตรงหินตรงต้นไม้ตรงหินเลยเนี่ยครับโอเคน่าจะว่างๆดีนะครับอ่ะเดี๋ยวเราทำโต๊ะ craft ก่อนเลยแล้วกันเนาะ จัดไปโต๊ะ craft มาครับอ่าวางโต๊ะ craft เลยครับเอาโต๊ะ craft มาวางปักวางไปเลยนี่เราสามารถจะกด E ที่โต๊ะ craft นะฮะแล้วเราก็สามารถสร้างของสิ่งโน้นสิ่งนี้สิ่งนั้นได้เยอะแยะมากมายนะครับผม นะก่อนอื่นเราก็คงจะต้องสร้างแบบเป็น wall ออกมาก่อนเนาะนะครับ อ่ามีแล้วครับ wall นะครับวู้ได้มาแล้วไม้เต็มเลยหุ้ยได้แอปเปิลด้วย แอปเปิลเยอะ ดีมากครับต้นนี้มีแอปเปิลให้เรากินฟรีๆนะครับโดยไม่ต้องง้ออะไรเลย หุยหุยหมาหมามาใกล้แล้วว่ะระวังนะฮะสัตว์แม่งอันตรายนะครับ อย่าไปเข้าใกล้มันมากนะครับ โอเคเราทำ wall กันดีกว่าครับผม ทำ wall เยอะๆครับผมเพราะว่าอยากกินไอติมนะครับทุย เล่นอะไรอีกแล้วท่านผู้ชมแม่ ตรงไอติมอะไร และสาระใช่ไหม ได้ออกมาสี่อันนะครับ wall เราบ้านของเราสักกี่บล็อกดี ออกไปสักสี่แล้วกันเนาะ อ่าตั้งไว้ก่อนนะครับปั๊บเรียบร้อยแล้วทีนี้ก็เอียงข้างมา เอียงข้างมาดิเอียงข้าง เอียงข้างอย่ายากโอเค เหมือนจะได้ครับเหมือนจะได้แป๊บหนึ่งแต่ก็ไม่ได้อีกแล้วครับ จะเอียงข้างอ่ะท่านผู้ชมเออให้มันต่อกันได้สิเอออย่างนี้แหละถูกต้อง อ่าได้มาแล้วฮะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับบ้านของเรานะครับยังทำไม่ต้องเสร็จหรอฮะเดี๋ยวเราไปหา craft อย่างอื่นก่อนดีกว่าว้าวมี slingshot ด้วยครับ slingshot เอาออกมาเราใช้อะไรยิงวะเนี่ย อาจจะต้องใช้หินในการยิงนะเนี่ย อ่าเรายังไม่มีหินฮะลองตีเสาหินดูเลยครับผมขอหินได้ไหมล่ะขอหินได้ไหมล่ะ ออกมาก้อนหนึ่งครับมันคือหินอะไรครับผมไปไหนแล้วหินอ๋อ อ่ามันคือ stone จริงๆด้วย มันน่าจะใช้ stone ในการยิงหรือเปล่านะครับ อ้าวสร้างอาวุธมาแต่ยิงไม่เป็นคืออะไร กด hold to pull and release คลิกขวา What the fuck ยิงไม่เป็น โอเคโต๊ะครับมีอะไรอีกครับเราสามารถที่จะทำขวานได้ด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวไปทำขวานดีกว่าได้ตัดไม้ได้เยอะๆนะ เดี๋ยวตอนนี้เราต้องตัดไม้ก่อนเดี๋ยวเราต้องหาเหล็กนะครับนะเนื่องจากว่าเราจะทำมาเป็นขวานนั่นเองนะครับผมไม่แน่ใจว่าอันนี้คือหินหรือเหล็กตีไปก่อนแล้วผมไม่สนนี่ไงกระบองเพชรหากินนะครับ กระบองเพชรเป็นอะไรที่หากินได้ครับผมมันแข็งอย่างหินครับผม ตีด้วยกระบองเพชรไปดิตีก็ไปดิ ตีก็ไปดิครับตี เป็นไงได้ยังนี่เป็นอะไรฮะมีแต่หินนะมั้งรู้สึกอะเออเป็นหินนะครับอันนี้คือก้อนอะไรครับเนี่ย ไม่ใช่ขี้มันใช่ไหม ทำไมเหมือนขี้เลยเหมือนขี้สัตว์เฉยครับ อะไรวะไหนขอดูหน่อยสิ มันคือ iron ore ว้าวนี่มันคือเหล็กครับโอ้โหขอบคุณครับขอบคุณสวรรค์นะได้เหล็กมาแล้วครับเอาละฮะจังหวะนี้ต้องรีบกลับไปแล้วครับกลับไปบ้านแล้วก็ทำขวานเลยเราจะได้ตัดไม้ได้เยอะๆแล้วแถวนี้มีแต่ไก่ครับไม่ต้องกลัวครับไก่มันเป็นไก่อ่อนที่สุดนะครับในบรรดาสัตว์ทุกตัวนะครับ สิ่งที่เราต้องระวังก็คือพวกหมาครับน่าจะเก่งนะครับมาแล้วครับกลับบ้านมาแล้วสามารถทำขวานออกมาได้แล้วโอ้โหเยี่ยมไปเลยครับผมท็อตนี่มันต้องมีแน่นอนนะฮะเนื่องจากใกล้จะตอนกลางคืนแล้วนะฮะเราต้องสร้างคอร์สมาเพื่อใช้ครับผม ขอขวานด้วยครับปั๊บเรียบร้อยไหนจุดท็อตยังไง ตั้งได้ไหม วู้จุดได้แล้ว ไว้ไม่ได้จะทุบตัดไม้กี่ครั้ง กี่ครั้งหักอะกี่ครั้งหักห้า คือ มีขวานกับใช้กระบองเพชรตัดนี่คือเท่าๆกันเลยครับ มันไม่ได้ต่างกันเลยมันไม่ได้ต่างกันเลยเดี๋ยวจัดการไก่ครับจัดการจัดการไก่จัดการไก่เอกอีเอกเอกเลยดิมึง อ่ะเรียบร้อยครับผม ลาก่อยบักไก่ เรียบร้อยทีนี้เราต้องสร้างเตียงนะครับเพื่อนอนนะจะได้ผ่านพ้นตอนกลางคืนได้อย่างรวดเร็วนะครับไม่แน่ใจว่าตอนกลางคืนเนี่ยจะมีตัวโหดๆอยู่หรือเปล่า ต้อง ระวังตัวโอเคสามครั้งตายเลยครับน้องไก่เรา เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวต้องทำการสร้างนะครับเตียงครับผมมีหมาอยู่ใกล้ด้วยนะกลัวจังนะกลัวหมาจะ มากัดตูดเอาครับ ไหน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 ขอเตียงหน่อย มืดแล้วท่านผู้ชม มืดจะตื่นเลยเสียงจิ้งหรีดดังมากครับเหมือนบ้านผมเลยตอนทำชนกครับ นอนได้ไหมเนี่ย ไม่ใช่นอนปุ๊บ ไอ้พวกนี้มากัดนี่งานเงือบเลยนะครับ เฮ้ยเราก็ได้แล้วนี่ไง chicken body ต้องเยอะอ๋อต้องขาดล็อกครับผมโอเคเดี๋ยวผมทำล็อกออกมา เรียบร้อยครับผมเดี๋ยวเราสร้างเลยครับผมเตียงเตียงมาโอเคจะได้ได้นอนสักทีครับว้าอย่าอย่ามาใกล้กับผม อย่ามาใกล้ บักหมา บักหมาอย่ามาใกล้ โอเควางเตียงตรงนี้แหละครับ ขออนุญาตนอนเลยแล้วกันนะครับ เรากลัวตอนคืนนะเป็นโรคกลัวความมืดว้าวสว่างแล้วนะครับมาเอาแอปเปิลออกมากินหน่อยสิวันนี้แม่งอยากกินแอปเปิลชิบเป่งครับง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 ับ มึงกินยังไงวะยังไม่ถึงปากเลยมึงกินเข้าไปได้ยังไงเนี่ย แอปเปิลยังไม่ถึงปากเลย แล้วความหิวเพิ่มขึ้นเฉยนะเสียงเคี้ยวก็มาครับผมโอ้โหต้องใส่ปากเขาที่แบบเล็กระดับแบบไมโครครับหรือนาโนกันเลยทีเดียวโอเคตัดไม้ต่อครับตัดไม้ต่อ ตัดไปดิครับตัดไม้ครับผมอ่ะ อ่ะออกกำลังกายตอนเช้ายามเช้าต้องแอโรบิกสักหน่อยนึงนะครับเพื่อสุขภาพที่ดี เย้ เย้แอปเปิลเต็มเลยครับ ไอ้แย่งแอปเปิลเอาเหรอ บักไก่ บักไก่นี่มันแอปเปิลของข้าแอปเปิลของข้ารู้จักไหมหนูน้อยหมวกแดงต้องกินแอปเปิลเนี่ยโอเค ได้ไปแล้วครับผมชิ้นส่วนของไก่นะครับผมจะไปทำซุปเปอร์ตีนไก่นะครับ มาเดี๋ยวเราทำของกันต่อเลยดีกว่ามาดูหน่อยซิว่าเราจะทำอะไรดีกล่องเก็บของด้วยทำกล่องเก็บของมาก่อนครับ แล้วก็ทำ furnace เย้มี furnace แล้ว กล่องเก็บของวางไว้ตรงไหนดี เอาออกมาวางเลยครับผมโอ้โหของใหม่ต้องเห่อนิดนึงนะครับนะเหมือนคนซื้อของใหม่อะไรเงี้ยมันต้องเห่อมันต้องเห่อมากๆนะครับโอเควางไปเลยอุ้ยกล่องแม่งเล็กมากครับผมนึกว่ากล่องมันจะใหญ่กว่านี้อืมวางไว้ครับ เป็นไงฮะโอ้โห กล่องเล็กแต่ที่ใส่ใหญ่มากนะครับมันใหญ่มากครับโอเคใส่เข้าไปใน chest เลย furnace วางตรงนี้แล้วกันนะครับ หันหน้าออกมาสิเพื่อน เพื่อน หันหน้า furnace ออกมา เฮ้ยไม่ได้วางลอยสิ โอเค ได้แล้วครับ furnace ดูสิ furnace เรานี่สามารถที่จะอบแอปเปิลได้ด้วยลองอบสิ ว้าวไม่ต้องใช้พลังงานเลยนะฮะ อบได้เลยนะครับทันทีอบไม่ให้หมดฮะน่าจะทำให้ความหิวของเราเพิ่มมากขึ้นนะฮะเวลาเรากินเนี่ย โอเคลองชิมดูฮะ อืมแอปเปิลนี่มันช่างหอมกรุ่นและหวานอร่อยแถมร้อนด้วยนะครับอืมมันเยี่ยมยอด นะครับว้าวทำอาหารได้ทุกอย่างเลยครับโอเคเราจะทำให้เป็นอาหารให้หมดนะฮะสิ่งที่เรามี ส่วนพวกนี้ ก็เป็นอุปกรณ์ ที่เอาไว้สร้างบ้านนะครับแต่ว่า อันนี้ ทำเพื่ออะไรวะ ball What the fuck is ball ball เอาไว้ทำอะไร คืองงมากสามารถทำบอลได้ <laughs> น่าจะไว้สัตว์เล่นหรือเปล่านะเอออาจจะ make sense นะฮะ อืมเรามาทำอะไรดีเรามาทำ บ้านของเราให้เสร็จดีกว่านะครับ ผมได้ยินเสียงแมวแต่ว่าไก่ดังมากนกดังมากครับดังแบบหูแทบแตก แต่ว่ามีแมวแน่นอนนะเราได้ยินเสียงแมวครับ แมวอยู่ไหนแมว แมว แมว ว้ายแมวน่ารักจังเลย ตัวบ้าอะไรว้า แมวบ้าเลย แมวหน้าตาโคตรพิลึกพิลั่นอะแมวที่แบบว่า มีขาเป็นแบบเหมือนเป็นขาอะไรก็ไม่รู้ที่มีกล้ามเนื้อใหญ่มากนะครับ แล้วก็มีจะงอยของปลาใต้น้ำลึกอะครับ แม่งโคตรแปลกอะครับ แมวแมว ลองฆ่าแมวดูไหมไหวปะวะ จัดดิ เฮ้ยแมวหนีเว้ย อุ้ยดันวิ่งไปตรง วิ่งไปตรงพวกไก่ยักษ์อะครับกลัวกลัว กลัวไก่ยักษ์ไม่น่าจะสู้ได้ แมวน่าจะกินไก่นะครับท่านผู้ชมรู้สึกว่าไก่จะหนีแมวนะฮะมันต้องกัดกันเองแน่นอนแต่ไม่เป็นไรฮะ เราจะทำการไฟกับแมวแมวน้อยขอขอขอแมวหน่อย วิ่งวิ่งอย่างเร็วอะ วิ่งโคตรเร็วอะแมว แมววิ่งเร็วมากอืมแล้วพี่พี่แก แกลงน้ำ พี่แกลงน้ำไม่เราต้องตามไปฆ่าครับ พี่แกจะต้องเสร็จเราไงล่ะเจอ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 แบบใต้น้ำกันเลยทีเดียว <laughs> ล่าแมวในน้ำโอ้โหประเทศไหนเขาทำกันนะครับไม่มีครับมีประเทศนี้ครับประเทศ Gunnerism นะ ล่าแมวในน้ำนี่ไง ตัดไม้ไปอีกครับตัดไม้ไปอีกครับเราต้องใช้ไม้เยอะอือ ฮู้มันออกไข่เยอะมากครับ ไข่พวกนี้ก็เป็นแหล่งทรัพยากรที่ดีของเรานะครับ โอเคเดี๋ยวใช้กระบองเพชรเนี่ยตีไข่มันนะตีไข่มันครับโอ้โหทีเดียวแตกครับผมตีไข่ครับผมอุ้ยอุ้ยลุมลุมลุมมันลุมมันลุมเอาเหรอไก่ไก่เล่นเหรอเล่นเหรอไก่เล่นเหรอเล่นเหรอเล่นเหรอลุมใช่ไหมลุมใช่ไหมซุปเปอร์ตีนไก่เย็นเนี้ยซุปเปอร์ตีนไก่เย็นนี้ต้องได้กินนี่ครับ ไหนไหนไหนเอาอีกไหมเอาอีกไหมเล่นใช่ไหมล่ะลุมเหรอแค่ตีไข่นิดหน่อยทำเป็นลุม ทำเป็นทำเป็นลุมทำเป็นลุมแหมอีกพวกไก่ เสร็จข้า <laughs> คืนนี้ได้กินไก่แล้ว กิน อ่าเรียบร้อยครับผม อ่ะเดี๋ยวเราไปทำไก่ย่างกินกันดีกว่านั่นไงมีเบอร์เกอร์แล้วนั่นไง เราสามารถที่จะ craft เบอร์เกอร์ได้แบบเป็นชิ้นส่วนจากอะไรก็ได้นะครับโอเค ทำเบอร์เกอร์มาฮะ อ่าได้แล้วเบอร์เกอร์ของเรา หมาโอ้ยหมาตัวนี้เท่มีทรงผมแอปเปิลด้วย หมากินข้าวไหม ง่ำง่ำหมา ง่ำไหม กินข้าวกินข้าวโว้ย นี่มันตัวอะไรอะ่ะมันตัวอะไรวะเนี่ย ตัวอะไรก็ไม่รู้อะ่ะมีตาเป็นไก่ครับผม แล้วก็มีหนวดเป็นปลาหมึกแต่มีขาเป็นแมงมุมเย็ดแค่ โคตรแปลกประหลาดอะ ตัวบ้าอะไรก็ไม่รู้อะ อยากเลี้ยงหมา นี่เป็นหมาสองขา น่ารักดี หมาสองขา หุ้ย นั่นหมาอะไรอะ วู้ ดูเป็นแบบจ่าฝูงอะครับ หมาตัวนี้มันต้องสุดยอดแน่นอนฮะ มัน มัน มันน่าจะเป็นม้า มีหางยีราฟ แล้วก็มี นอ กินไหมกินไหมพวก โอ้พวกไม่ไม่สนใจเลย พวกชอบแอปเปิลใช่ไหม นั่นไง ว่าแล้วว่าพวกต้องชอบแอปเปิลแน่นอน เราจะเลี้ยงมันได้ไหมอ่ะ พวกพวก มีแอปเปิลมาเลี้ยงเลี้ยง กินนี่กินแอปเปิลเรา โว้ โว้ หันหัวมากินโคตรน่ากลัวครับ กินแอปเปิลเรากินแอปเปิลเรา เฮ้ยนาย เดี๋ยวเรามาจับนายใหม่นะ เดี๋ยวเราต้องไปเก็บพวกอาหารมาก่อนอ่ะ เพราะตอนนี้ อุ้ยอย่าตีเรา อุ้ยมันเหมือนเท่มากเลยตัวนี้ เราต้องจองไว้ก่อนครับ เดี๋ยวกลับบ้านก่อนแล้วกัน นะครับ ผมจับแน่นอนนะตัวนี้ <laughs> โคตรใหญ่ครับ โอเค เดี๋ยวเราต้องตัดไม้หาแอปเปิลเยอะๆนะครับ แล้วก็ ทำการมาจับไอ้ตัวนี้นะครับ เราจะเผาแอปเปิลแล้วก็มาจับตัวนี้ โอเค ขอตัดไม้ตรงนี้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวกลับไปนอนนะฮะ อุ้ยมืดแล้ว กลับบ้านก่อนเร็ว อาจจะเป็นอันตรายต่อเราก็ได้ มันจะมีแบบสัตว์ที่แบบออกล่าตอนคืนไง ไม่ได้เลยฮะ ต้องรีบกลับบ้านแล้ว อู้อู้อู้ หมากัดเปล่า เหมือนหมาจะมากัดเราฮะ ชิบหายแล้ว เหมือนหมาวิ่งตามเรา อุ้ยอุ้ยได้ยินเสียงอะ กลับบ้านด่วน กลับบ้านด่วน อุ้ยชิบหายแล้วหมาเยอะมาก หมากัด วิ่งเร็วๆเจ้าหนูน้อย หนูน้อยพวกแรงเร็ว เรามารอช้าไม่ได้แล้ว เราต้องรีบวิ่งไปนอนด่วน หมากัดเราแน่นอนฮะ ผมได้ยินเสียงหมาตามเรามานะครับ เราจะไม่หันไปดูฮะ เรากลัวครับ ไปถึงปุ๊บรีบนอนเลยนะ รีบนอนเลย นอนดิครับ รออะไร มาไหม นั่นไง นั่นไง อย่า อย่า อย่ากัดกู อย่ากัดกูหมา เออ ไปกินข้าวไป มาวางไปเลยครับ ป้าบ เรียบร้อย พื้นบ้านของเรากลายเป็นไม้หมดแล้วครับผม ทีนี้ก็ ไอ้ slope นี่เราสามารถมาปรับใช้ตรงหน้าบ้านเราได้ไหมเนี่ยหูใหญ่จัง ตอนแรกไม่นึกว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้ครับ โคตรใหญ่เลยฮะ นี่ไงบ้านเราก็ต้องมีหลังคาถูกไหม ปั๊บ เป็นไง ติด ติดช่วยด้วย ติด โอ้ my god โอเคสำหรับ part นี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใน part หน้านะครับนะ part หน้าเราจะไปจับสัตว์นะ แล้วก็สำรวจโลกนะครับ ว่ามีอะไรมากกว่านี้อีกนะครับ แล้วเราก็จะมาสร้างบ้านสร้างอะไรเพิ่มเติมด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมนะครับ แล้วเจอกันใน part หน้านะครับ สวัสดีครับ โจ เนี่ยมันเป็นอะไรที่เหงาเหนียวเปล่าเปลี่ยวเหงาเหนียว
ถ้าชอบก็อย่าลืมกด subscribe ไว้นะครับแล้วก็อย่าลืมดูคลิปอื่นๆตามนี้เลย
เป็นแมวเหรอเหงาเหนียวนะครับมันเป็นอะไรที่
อย่าลืมแนะนำเพื่อนๆให้มาดูด้วยนะครับ
เหงาหงอยมากนะครับผมซึ่งทำไมมาเล่นคนเดียวอ่ะเหรอก็เพราะว่าผมไม่ค่อยว่างเหมือนชาวบ้านเขาอะครับก็เลย แอบมาเล่นคนเดียวก็ได้นะครับนะ น่าเศร้าอะที่จริงแบบโดนเพื่อนทิ้งหมดนะครับไม่อยากจะพูดความเศร้าเล่าความเท็จนะครับผมเพราะมันเป็นความเท็จครับ
โย่
<laughs> พูดอะไร